สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าอชิกกกอกนะคะ
เอาทั้งห้าเราหรือว่าหักแบบ
ไม่เด็ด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 แล้วมันยังละโป่งไม่เด็ดเด็ดขามันอ่อนอย่าไปเด็ดขามันแก่ได้ เด็ดตรงมันอ่อนๆนะ เดี๋ยวเอามีดก่อน เอามีดก่อน ตัดตัด
อาจจะต้นที่มันเป็นดอกบ่
เออเอาแต่ต้นมันเป็นดอกนะ
ว้าเย็น เฮ้ย น้ำก็เย็น <laughs> เย็น
ฮะ น้ำเย็นเออเด็ดเด็ดเลย เออเด็ดซ้ำนั้นละเด็ดเลยแล้วก็
เจ้าต้องปลุ
มาถึงกับตะลึง เมื่อคืนมาดูกับแอนเอ้าแอนผักแม่ทำไมใหญ่ขนาดนี้
จริงจริง
<laughs> ใหญ่มาก เมื่อตอนที่ย่ากลับมันยังเล็กๆอยู่ ก็ขอบคุณเสือกับน้องปุ๊นะคะที่มารดน้ำให้
โอ้ยนะ
ปุ๊บอกว่าคอยฮดให้อยู่นะคะ
มันหนาวใช่ไหม
ถ้าเสือดูนะคะมาเลยมาเก็บผักด้วยกัน
มาเลย
มาเด้อเสือเด้อ
หนาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเม้นเม้นไปบอกว่าเห็นเสือไหลอยู่ เห็นเสือไหล โอ้ยพี่น้อง หน้าจอโทรศัพท์แตกเมื่อคืนกุมสองแสบ โทรศัพท์หลุดมือ โทรศัพท์หลุดมือแตกจ้อยหน้าจอคอย
เรามีคลิปที่น้องมาวิ่งเล่น มันก็นำเจ้าขึ้นมาแม้มันเอเพอร์นำไฟไหม้มันหรือเปล่า
มันก็มีมันก็นำขึ้นมาก็ไม่ได้เอ็ดคลิปเลยกันจ้ะ เข้าไปในบ้านคิดถึงคิดถึงย่าเข้าไปในบ้านเลย เมื่อคืนสองแสบเข้าไปในบ้านคิดถึงแอร์หรือคิดถึงแม่ไม่รู้
คิดถึงเจ้าน่ะละค่อย ไม่ได้เลี้ยง
<laughs>
<laughs> ไม่ได้ใช่หมาในสังกัดเรา <laughs> โอ๊ย แม้มันมีได้อันนี้นะ
เอาเด็ดเอาลูกเด็ดเอา ที่เห็นเสือขึ้นไหลอยู่
แกงอ่อมนี่แต่ละแสบ
เออว่าเราอ้อมมาละ
อ่อมใช่หมูบ่
อืมมันมีหมูอยู่
แต่เราไม่มีผักชีนะ
นี่ไงผักชี
ผักชีลาว
ผักชีลาว อ่ะบอในแอนมันไม่มันไม่ได้มาโอโหลพี่เสือมาเก็บผักหน่อยบอกเลย มันไม่ได้อันนั้นมันไม่ได้มาโอโหล
น่าอยู่สิเลย
อยู่ห้องอยู่ข้างหน้า เก็บผักแล้วบอกว่า เขาอยู่ด้านหน้า อ่านมาอ่านไหลอยู่อ่ะยังไม่ได้อ่าน
อืมพี่เสืออยู่ปุ๊บ
บอกป้าไว้ซื้อๆ
อืม
อ๋อเนี่ยเดี๋ยวจะ
อ่ะ มือเปะ
เราก็เก็บไปแล้วก็ค่อยลงไปแม่อู้อ่อนมากเลยพี่น้องอ่อนมากอ่อมเธออันนั้นเนาะอ่อมเธอหมู
เย็นเด้
เสียงนกฮ้องโอ้โหโอ้โห
กุ๊ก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  เอ้ยพอละมั้งมื้อยังเก็บอีก
ก็จะ นี่นี่
แต่เรากินเบิดเหรอ
เก็บเก็บตัวนี้ไหม หมดเราลวกเด้ป้าเขาชื่นชอบผักป้าชอบผักแบบนี้แหละ ผักธรรมชาติไม่มีสารพิษนะคะท่านผู้ชม ปลูกธรรมชาติมากย่าไม่มีอะไรใส่เลย
ขี้วัวป้าดา
ไม่ใช่ขี้งอลุงพันธุ์พาไปเอา
เอาเหรอ
มีเอฟ
นึก
ซี สนับสนุนมา
เอาเหรออ่าฮะพี่จะอีละแม่
<laughs> เห็นเห่าอีละ
คุณเยอะเขาอันนั้นเออแบบนี้แม่เหย
เอิญซื้อ <laughs> มาออกไปไหนนี่แหละวะละอาโชว์หน่อยแอน เอาลงอีก เอาลงอีกเอาลงมันไม่เห็นเจอหน้า
มา
เออ
จะเบิ่งหน้าคนเนี่ย
<laughs> เก็บดอกนี่เก็บดอกมันที่ที่นี่ลกลกเอาเลย
หน้า สดมาก สดกับปลาทู
ดอกที่ที่นี่เอาต้องเอาออก
สดกับปลาทู นี่แหละ
ยังมันยังไม่ฮอต เอาหน้าปก ต้องลกเอาแบบนี้อันนี้นะ
โลกบ่
อืมลกเลย
โอ้เย็นปะ
ต้องถอนออกถอนออกอย่าบุลุกลุกลุกนี่คือลุกนี่คือถอนพี่น้องเอ้ย
ถ้าบอกจะไปเก็บผักที่เกาหลีไม่ได้หรอก มันมีหิมะ
ถ้าพักเขามันมีอันนั้นบ่จ๊ะพักเขามันแบบไม่ใช่แบบนั้นบ่ หิมะตกซื่อนะ
อันก็เก็บ เก็บเลย เก็บเพื่อทัน
เก็บให้ทางก่อนหิมะลงบ่ มันมีมันมีเปยมันมีเป็นแบบมันมาดนะนะ
เก็บ มี มีมาด ทำ
อ๋อ
กะหล่ำกับมัน มันมาดทางนอก
นะเพราะว่าบ้านเฮานะตอนที่แม่คะนิ้งลงนะผักมันจะ
ผักกาด
มาดแล้วก็สีไปเลยเลยอยู่กกอก ปีที่มันอัน มันอันแม่คะนิ้งลงเขาเอิ้นว่าแม่คะนิ้งลงวันนี้เราไปเบื้องพักเถอะ โอ้นี่โดนนี้เนาะค่ะอันรดน้ำมาแต่ผักมันไม่ถูก โดนนี้ก็คือเดี๋ยวนี่น้ำไม่พอนี่ น้ำไม่ทั่วถึงโอ้ยเดี๋ยวได้เอาอันนี้น้ำมาใส่ตรงนี้ก่อน มาใส่มองนี้ สายยางมันไม่ถึง รดใหม่อีกรดใหม่อีกนั่นเอ็นนี่เอาสูงเอาตรงมันเป็นดอก นี่ก่อน เอาที่มันเป็นดอกสูงๆนะ เออนั่นแหละ หนาวนี่ยอมด้วยกันจะยอม หนาวนี่ยอม
อันนี้ลบเอาเลย
เออลงเอาเลยมัน มันอันนั้นโพด
อืม
เด็ดเด็ด ก็เดี๋ยวไปอ้อมซื้ออัน ผักคำพูอย่างเงี้ยอันเบิดแล้วก็ โอ้ไม่ต้องซื้อซื้อผักหอมสี่เอา หอมสี่ลาว
ขึ้นฮอดแกงหมูเนาะ
เก่งหมูคนว่าอยู่ ที่เจ้าเก่งหมูเขาก็ละห่อเอาแหละนะเราก็เก่งคู่มือหลายมันเนาะ เก่งใกล้ก็ห่อเอาอยู่ก็ถือว่ามันระบูดแล้วกันละยาสิ
บูดแท้ <coughs> อันนี้กินกับลาบ
เก่ง
เอ้ยหนาว
ไม่ต้องออกมันถี่เกินพี่น้องเอ้ยมัน ถี่มากเลยตอนนี้
เย็นมือเลย
เย็นมาก ค่ะคลิปนี้นะคะ พาแอนเก็บผักหลังบ้านนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจติดด่านให้ย่าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ